Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
เรามาอัปเดตข่าวกันสักนิดหนึ่งนะครับ ล่าสุดนะของคุณ Diamond Hand นะคนได้คุณ Diamond Hand นะได้ออกมาพูด ให้กับชุมชนนะว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนา เดือนก่อนนะครับ ทางด้านคุณ ลูน่าไลท์เนี่ยได้ร่วมมือกับทางด้านของ Genius Lab ในการช่วยเหลือเรื่อง การสื่อสารเนาะการสื่อสารการพูดคุยการทำงานเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าเป็นเป็นคนอังกฤษหรือว่าคนสหรัฐอเมริกา ที่เก่งภาษาอังกฤษทุกคนนะครับ บางคนก็เป็นคนต่างประเทศนะครับ ก็คือคนเวียดนามบ้างคนบ้านเราบ้างคน หลายๆประเทศนะครับ ที่ช่วยกันทำในกลุ่มเป็น Genius Lab เกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานะเขาบอกว่าช่วงนี้นะครับมันก็ มีปัญหาอยู่นิดนึงนะห่างหายกันไปเป็นสิบวันนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องการสื่อสารอยู่บ้าง ต่อให้พี่แกได้เข้าไปคุยไปช่วยเหลือ ในกลุ่มแล้วนะครับเขาก็พูดคุยกันในอ่าเขาเรียกว่าอะไรใน Telegram นะในกลุ่มของเขาในการอัปเดตนะครับ ก่อนหน้านี้มันมีปัญหาอยู่ในการอัปเดต อ่าเขาเรียกว่า Tag to Gas นะครับ แต่ก็ได้รับการแก้ไขในส่วนหนึ่งแล้ว แล้วปัจจุบันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาเนี่ย หรือว่าเดือนที่แล้วนะครับ ทางด้าน Genius Lab เนี่ยได้นำเสนอ Binary นะหรือว่าโปรเจกต์นะหรือว่าส่วนที่จะมาแก้ไขนะ อืมเป็นเวอร์ชัน สามจุดสองจุดสาม แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่งจุดหก ใช่ไหมอ่าตอนนี้เขาได้ทำการ testnet อ่า step สาม แล้วสำหรับ การทดสอบ Tag to Gas นะครับ เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ก็ ผ่านไปได้ หนึ่ง สัปดาห์แล้วการทดสอบของ ชุมชนเนี่ยในในส่วนนี้อืมก็ได้รับการนำเสนอนะ เป็นการ proposal ในการพูดคุยใน GitHub นั่นแหละในในส่วนของนักพัฒนานะครับ ก็ ยังคง หาแนวทางแก้ไขปัญหากันต่อไปนะ ในปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับยังไงก็ตามนะครับ ทางด้าน Genius Lab เนี่ยก็ยัง คงตรวจสอบต่อไปนะครับ ดูแลต่อไป แล้วก็ทางด้านของ อ่า Luna Light เนี่ยเขาก็เข้าใจดีนะครับ แล้วก็พยายามช่วยเหลือ ทางด้านของ Genius Lab ในการแก้ปัญหาในส่วนนี้อยู่นะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ต้องรอกันดูนะครับ ส่วนช่วง สิบ วันที่ผ่านมานะ เราไม่สามารถติดต่อพวกเขาได้นะครับ หรือว่าไม่มีการพูดคุยกัน น่าจะติดปัญหาบางส่วนแหละ หรือว่ามีภารกิจที่ต้องทำนะครับ ก็เลยห่างหายกันไป สิบ วันนะ หรือว่าตีไปกลมๆก็คือสัปดาห์ครึ่ง นะ ที่ไม่สามารถติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ ก็ถือว่า อืมนักพัฒนาเนาะมันก็มีวันถ่านหมดกันบ้างแหละเออหรือว่ามีภารกิจส่วนตัวกันบ้างนะ ก็ อืมก็หายไปบ้างนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเขายัง ทางด้านคุณ Diamond Hand นะเขาบอกว่าเขายังเชื่อมั่น และก็ในความโปร่งใสของทีมนี้อยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ ขอชื่นชมนะครับว่าในส่วนในการที่เขาพยายามที่ช่วยเหลือของทางด้านการพัฒนาฟื้นฟู LUNC ที่ทำได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ที่เดินเดินแผนได้ต่อนะครับ อ่า แล้วก็ดังนั้นนะครับเขาบอกว่าเบื้องต้นนะอืม เบื้องต้นนะตั้งแต่วันที่ สาม ตุลา สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยหรือว่าวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย Luna Live นะครับจะยุติการสนับสนุนทั้งหมด แล้วก็ยุติการร่วมมือใดๆ ที่กำลังดำเนินอยู่กับ Genius Lab นะครับ เนื่องจากน่าจะหาทีมใหม่แล้วกัน น่าจะวงแตกกันนั่นแหละ น่าจะตกลงกันอะไรกันไม่ค่อยได้นะ น่าจะวงแตกกัน น่าจะ สื่อสารไม่ตรงประเด็นกัน น่าจะมีปัญหากันเล็กน้อยนะครับ ปัญหาเล็กน้อยนะครับ ก็น่าจะแยกย้ายกันก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมตัวหาทีมใหม่นั่นเองนะครับ เออขอบแล้วเขาก็ขอบคุณในสิ่งที่ทำมา อ่าทั้งหมดนะ เออ อันนี้ก็คือสรุปแล้วก็คือ G Genius Lab น่าจะวงแตกนะ แต่สิ่งที่เขาพยายามอยู่ มันก็เป็นผลดีต่อนะครับ อืม นั่นแหละ ก็รอดูนะครับ รอดูนะ ทางด้านของ Luna Live ก็แยกย้ายออกมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะทำทีมใหม่หรือเปล่า หรือว่าอย่างที่ อืม พี่ๆเพื่อนๆบอกมาว่า เออ คุณ ทางด้านของคุณเอ็ดเวิร์ดนะ จะกลับมาแล้วก็รวมทีมพัฒนาก็เป็นได้นะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าจะมีการเปิดตัวอย่างนั้นหรือเปล่านะ โดยทางด้านคุณไดเบิลแฮนก็ออกมาโพสต์ต่อนะครับ บอกว่าฉันขอขอบคุณ Genius Lab นะครับสำหรับงานทั้งหมดที่พวกเขาทำในปีนี้นะครับ ฉันรู้สึกยินดีที่ได้สนับสนุนนะในความพยายามของพวกเขานะ เราต้องหาทีมอื่นมาทำให้ Tag to Gas นั้นเสร็จสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และดำเนิน ดำเนินความพยายามต่อไปเพื่อกอบกู้บล็อกเชนของ Terra Classic นะครับ ตามที่เราตั้งตาไว้นะ อารมณ์เหมือน Genius Lab น่าจะวงแตกครับตอนนี้ อืม นะ น่าจะวงแตกนะครับ น่าจะ เออ น่าจะแยกย้ายกันนะครับ เตรียมทีมใหม่นั่นเองนะ ก็ในส่วนนี้ละกันนะครับ อืม ก็ถือว่า เออ มีการเปลี่ยนแปลง step ใหญ่อยู่พอสมควรนะ สำหรับ Terra Classic นะครับ ตอนนี้ อ่ะ ตรงนี้ผมได้retweet อะไรไว้ไหม อ๋อ ไม่มี ไม่มีนะครับ ไม่มี อ่ะ เรามาดูเรื่องการอัปเดตเจ้าตัว Terra Classic กันหน่อยนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมง จะเริ่มการอัปเดต chain แล้วนะครับ อัปเกรดเป็นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่งจุดหก นะครับ เหลือเวลาอีก ยี่สิบสอง ชั่วโมง ก็คือ วันพรุ่งนี้ตอนเย็นงดใช้ chain นะครับ วันพรุ่งนี้ตอนเย็นนะ อืม เป็นไปได้ จะเพิ่งดำเนินการใดๆนะครับ อ่า เพื่อจะได้ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เกิดปัญหาระหว่าง transaction ละกันนะครับ เต็มตัวนะครับ ต่อมาเรามาตามของ Bridge กันบ้างกลุ่ม Bridge เออไม่ใช่ Bridge ใน Bridge ในที่นี้ก็คือ อ่า Shuttle Bridge นะครับที่ มีเหรียญตกค้างกันอยู่นะครับ การถอนก็จะคงมีการใช้งานมีการถอนอยู่อย่างต่อเนื่องนะ เออยี่สิบสามยี่เออสามสิบสี่นาทีที่ผ่านมาก็มีการถอนออกไปนะครับ ก็ถอนออกไปหนึ่งแสนเนี่ยยอดน้อยๆเนี่ยสาม สามสิบล้านนี่ก็มีบ้างนะครับ อืมก็มีบ้างนะ ตอนนี้ยอดคงเหลือนะครับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน แปดร้อย ล้าน LUNC นะครับ ก็น่าจะเป็นยอดนี้แหละที่จะมีการเผาที่เกิดขึ้น นะครับ น่าจะน่าจะไม่ ต่ำไปกว่านี้แล้วแหละ น่าจะประมาณเนี้ยบวกลบนิดหน่อยนะครับ บวกลบนิดหน่อย นะ บวกนี่น่าจะไม่มีนะ ลบน่าจะนิดหน่อยนะครับ น่าจะลดลงไปนิดหน่อย น่าจะไม่ต่ำกว่า สองแสน นะครับ ก็น่ายอดเผาน่าจะเยอะอยู่นะครับ นี่คือ เหรียญที่ต้องเผาแน่ๆนะครับ ที่เราไม่ต้องลุ้นนะว่า ที เอฟ แอล เขาจะออกมารายงานผลว่า อืม เหรียญมันไปเท่าไหร่นะ สรุปแล้วเหรียญที่ตกค้างอยู่เนี้ยใน ที เอฟ แอล เนี่ยถือครองอยู่เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่เนี่ย เราไม่ต้องมาลุ้นนะครับ แต่ สิ่งที่ เผาแน่นอนก็คือยอดนี้นะครับ ยอดนี้นะ ส่วนที่เหลือนั้น เหลืออยู่เท่าไหร่ไม่ทราบนะ ไม่ยอมเปิดเผยออกมาสักทีนะครับ